สวัสดีครับมาพบกับผมชัยชาญก้าวมงคลนะครับกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นชาวของราศีธนูนะครับราศีธนูนะครับดวงดาวจะเป็นอย่างไรนะครับในเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับได้เวลาดิเตพลังลบใส่พลังบวกกันแล้วนะครับกับผมชัยชาญเช่นเคย รับชมกันได้เลยนะครับ เรื่องของวาสนาตัวตนของคุณในช่วงเวลานี้ ถือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง คำว่าเปลี่ยนแปลงเนี่ยเปลี่ยนแปลงแบบไหน เปลี่ยนแปลงแบบเขาเรียกว่าผะอืดผะอม อัดอั้นตันใจไปพอสมควร คือ โดนให้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆโดยแบบไม่ค่อยเต็มใจนักนั่นเอง อาจจะโดนกดดันให้ออกจากงานหรือออกจากสิ่งที่คุณทำอยู่ทำอยู่เดิมเนี่ย เมื่อชีวิตมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิด เมื่อชีวิตมันกำลังหลงทางเมื่อชีวิตความเป็นอยู่เนี่ย เปลี่ยนไปเยอะก็ต้องยอมรับชะตากรรมที่เปลี่ยนไปที่หมุนไป ความอ่อนแอเนี่ย แม้ว่าถาโถมเข้ามาแม้ว่ากดดันเข้ามาอาจจะทำให้การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยอยู่ยากมากยิ่งขึ้น หากยิ่งหลงทางเข้าไปอีกหลงทางกับของมึนเมาหลงทางกับอบายมุข หลงทางกับความลุ่มหลงต่างๆเนี่ย ก็ยิ่งหนักข้อเข้าไปอีกนะครับฉะนั้นจึงต้องพยายาม ควรจะลุกขึ้นให้เร็วที่สุด เท่าที่จะทำได้นะครับครอบครัวและคนอยู่เบื้องหลังคือกำลังใจที่ดี เราต้อง คิดดีๆและใส่ใจให้มากขึ้น ภาวะจิตใจของชาวธนูในช่วงเวลานี้จะเกิดในภาวะที่ว่า คุณต้องเกิด เจอภาวะที่แบบแง่ลบ อาจจะหลง จิตหลงทาง ฉะนั้นคุณก็ต้องเลิกความคิดแง่ลบ เลิกลงโทษตัวเองเลิกดูถูกตัวเอง เชื่อ ในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วต้องพยายามใส่ความคิด บวกบวกใส่ความคิดดีๆใส่ความคิดแง่ เขาเรียกว่าให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆเยอะๆทีๆ ใส่แบบไหนใส่ให้เร็วที่สุดอย่าช้านะครับหากใส่ด้วยตัวเองไม่ได้ใส่ความคิดบวกๆด้วยตัวเองไม่ได้ก็ต้องหาหนังสือธรรมะ ธรรมโมเนี่ยหนังสือข้อคิดสอนใจของ หลวงพ่อดังๆหลวงปู่ดังๆเนี่ย มาช่วยนะครับ หรืออาจจะใช้ทางแก้โดยการ สวดพาหุงมหากาฟังธรรมะจากออนไลน์ พาหุงมหากาเนี่ยเจ็ดวันติดต่อกัน สวดเจ็ดวันติดต่อกัน และทำบุญตักบาตรเจ็ดวันติด รับรองเดี๋ยวดีเองแน่นอนครับ ผ่านมาสองเรื่องของปากของคอแล้วนะครับสำหรับชาวราศีธนูมาดูกันเรื่องที่สามนะครับ ก็คือเรื่องของ การงานนะครับของชาวราศีธนูนะครับ ปัญหาของชาวราศีธนูในช่วงนี้นะครับ ก็มีอยู่สามข้อใหญ่ๆนะครับ ที่ชาวราศีธนู ขาดอยู่นะครับ ก็คือเรื่องของการขาดความทุ่มเท ขาดความกล้า เขาเรียกกล้าแข็งที่จะใส่ไปให้สุด ไปให้ถึงนะครับ เมื่อไปไม่ถึงเนี่ยมันก็จะไม่มันนะครับ เขาเรียกว่าไม่มันและไม่รู้ว่าการเอาชนะการชนะได้มันเป็นอย่างไรนะครับสอง ปัญหาที่คุณเจอคือเรื่องของสมาธิไม่แน่น สมาธิไม่แน่ไม่นอน จิตพะวงเรื่องอื่น แต่ทำเรื่องหนึ่ง แล้วมันจะทำได้ดีได้ยังไงครับสาม ความคิดไม่ทันโลก ยุคใหม่ แต่ คิดแบบหัวโบราณเต่าล้านปีสี่เหมือนหลงทางอยู่ในความความมืดมัว เหมือนอยู่ในถ้ำมืด นะครับ ทางแก้ในตรงนี้มีไม่ยากนะครับ ผมจะได้มาเป็นสี่หัวข้อด้วยกันนะครับ หัวข้อแรก ทุ่มเท ให้มากกว่าเดิม นะครับ ให้มากขึ้นกว่าเดิมเยอะๆนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่า ความสำเร็จเป็นยังไงนะครับสอง ฝึกสมาธิให้ดีขึ้น เช่น ฟังเพลงธรรมะ เช่น ฟังคาถาพาหุงมหากา หรือคาถาชินบัญชรนะครับ สาม เขาเรียกว่า หา สอบถาม หาหนังสือมาอ่านของคนที่ประสบความสำเร็จในยุคปัจจุบันเนี่ย มาอ่านเยอะๆ แล้วคุณจะเข้าใจโลกมากขึ้น ก็จะดีเองนะครับ สี่ พยายามที่จะต้องออกจากกบ ออกจากกะลาครอบตัวเองซะนะครับ โลกกว้างๆ สนุกจะตายไปนะครับ ให้รู้ว่า เมื่อโลกใบนี้มันกว้างใหญ่และสนุกสนุกอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ มันมีสีสันให้คิดอีกเยอะเลยนะครับ การเงินถ้าถามว่าดีไหมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหากมีการปรับตัวไปแล้วนะครับ เมื่อมีการปรับตัวไปแล้วนะครับ ความสามารถในการแข่งขันก็จะสูงขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วนะครับก็จะมองภาพลูกค้าโดยรวมเนี่ยได้เข้าใจอย่างถ่องแท้มากยิ่งขึ้นนะครับทำกำไรได้ดีนะครับ ประคับประคองตัวไปได้ในที่สุดนั่นเองนะครับ ต้องมีการตระหนักนะครับ รอบคอบ ในการดูจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองนั่นเองนะครับ แล้วก็จะไปรอดนะครับ รอดเพราะปรับตัวได้ดีนั่นเองครับผม รอดเพราะความตระหนี่ทีเหนียว หัวข้อต่อไปก็มาดูเรื่องของความรัก สำหรับชาวราศีธนูในช่วงเวลานี้บ้างนะครับ ผมจะมาสรุปเป็นข้อๆให้ฟังนะครับ สี่ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ ที่ปัญหาของชาวราศีธนูในช่วงนี้นะครับ ความอ่อนแอนะครับ ความอ่อนแอในการ ระงับอารมณ์นะครับ ในการอยู่ด้วยกัน ชอบคิด ชอบมองในมุมเสียของอีกฝ่ายนะครับ สอง หยิ่งทะนงเกินไป ไม่ยอมรับความจริง ไม่ชอบงอ เอาอารมณ์โกรธเป็นใหญ่นะครับ สาม เชื่อคนอื่น โดยไม่กรองแบบมีสติ จึงทำให้ขาดสติ ในการประคองชีวิตคู่นั่นเองนะครับ สี่ เอาเรื่อง การหาเงินเนี่ย เอาความร้อนรุ่มร้อนใจจากการหาเงินเนี่ย มาระบายใส่ในชีวิตคู่ ซึ่งมันก็จะทำให้พังเร็วขึ้นนั่นเอง ทางแก้ สำหรับเรื่องของความรักสำหรับชาวธนูนะครับ ก็คือข้อหนึ่ง เขาเรียกว่าใส่รายละเอียดปลีกย่อยให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ให้ความอบอุ่นกับชีวิตรักชีวิตคู่ ให้มากขึ้นทุกๆวันนะครับ หากขาดเสน่ห์ในปลายจวักไปแล้วแล้วก็ก็ควรจะเรียนรู้เพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ หรือ ไปเรียนคอร์สทำอาหารแบบจริงๆจังๆเพื่อเพิ่มเสน่ห์ปลายจวักอีกก็ได้เช่นกันนะครับ สอง อย่าหูเบาใครชอบนินทา ผู้หลักผู้ใหญ่ชอบนินทาแล้วทำให้ความรักมีปัญหาเนี่ยก็อย่าไปคบหานะครับ ก็อย่าไปฟัง นั่นนั่นเอง จบไปแล้วนะครับสำหรับดวงราศีธนูเดือนกุมภาพันธ์หกสี่นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กับช่อง Horajarn Channel ครับ